ครับ สวัสดีครับ จาก THAIHAWK Master นะครับ มีหลายคนที่ถามผมว่าทำไม Falcon ใหญ่เนี่ยพวกตระกูล Falcon ใหญ่นำเข้ามาเมืองไทยเลี้ยงกันไม่ค่อยจะรอดนะฮะ ส่วนมากจะเป็น พวก Aspergillus นี่กับเป็นโรคประจำตัวก็คือ Bumblefoot เนี่ยนะฮะ ก็คือ Aspergillus เนี่ยก็คือว่านกที่ ปอดขึ้นรานะฮะ คือสำหรับ ที่ผม เริ่มเลี้ยงที่เมืองไทยเนี่ย สามปีกว่าจะสี่ปีแล้วเนี่ย ที่เคยเลี้ยงที่ต่างประเทศเนี่ยฮะคือไม่เคยเจอปัญหา อย่างเมืองไทยอย่างนี้นะฮะผมเลี้ยง เมืองนอกนี่ประมาณตั้งแต่เด็กๆเลยอะยี่สิบกว่าปีเลยแหละ ยังไม่เคยเจอปัญหาอย่างนี้ที่โรคเยอะขนาดนี้แต่มาถึงที่เมืองไทยเนี่ย เราจะเจอปัญหาสำหรับ Falcon ใหญ่ หนึ่งคืออากาศร้อนเกินนกบิน ไม่ค่อยไหวนะฮะ แล้วก็ตอนนี้คือเราเข้ามาเนี่ยคือห้องเก็บนกของผมนะฮะก็คือจะแนะนำนิดนึง คือห้องเก็บนกผมจะมีแอร์ไว้สองตัว นะฮะแอร์ไว้สองตัวผลัดกันเปิดนะฮะ คือการเปิดแอร์เนี่ยสำหรับหลีกเลี่ยง ความชื้นนะครับสำหรับบ้านเราเนี่ย ช่วงที่มีแสงแดดนะคือว่าหลังจากเก้าโมงเช้าเนี่ยคุณปิดแอร์ได้เลยนะฮะจนถึงตอนเย็นนะครับหกโมงนะฮะคุณค่อยเปิดหมดเปิดแอร์หรือว่าทุ่มหนึ่งค่อยเปิดแอร์เพราะว่า ประมาณหกโมงเนี่ยก็จะเริ่มมีความชื้นออกมาแล้ว ก็คือ ตอนเช้าเนี่ยฮะ หลังจาก หกโมงเช้าเนี่ย ความชื้นของเมื่อคืนนี้ก็ยังอยู่นะฮะถึงเก้าโมงสิบโมงความชื้นก็จะหายไปเราควบคุมความชื้นคือพูดง่ายๆก็คือเราใช้ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่เป็นไมค์ที่ดูความชื้นนะฮะความชื้นของผมจะไม่ให้ขึ้นถึงเจ็ดสิบนะครับนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ เจ็ดองศานะฮะข้างในนี้พูดง่ายๆคือยี่สิบเจ็ดองศาเนี่ยเชื้อโรคก็ยังเติบโตนะฮะยกเว้นคุณกดอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสี่องศายี่สิบสี่องศา เกินยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยก็คือเชื้อโรคจะเติบโตเติบโตแต่ถ้าคุณกดลงมาต่ำกว่ายี่สิบสี่องศายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหรือสิบเก้า สิบแปดเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยต่ำกว่านี้ก็คือเชื้อโรคจะไม่เติบโตนะครับ สำหรับ Aspergillus นะฮะง่ายๆเลยผมเลี้ยงก็คือ อ่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจนะฮะไม่ค่อยทำความสะอาด นี่ถือถือว่าสกปรกแล้วฮะสำหรับคนอื่น นะฮะก็คือนะฮะดูนะฮะจะมีแอร์เปิดไว้ นะครับแล้วก็จะมีเครื่องฟอกอากาศอีกหนึ่งเครื่อง นะครับไว้ฟอกอากาศนะฮะ แล้วก็ จะมี ตัวดูดอากาศออกไปนะครับก็คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะดูดอากาศประมาณสิบห้านาทีนะครับออกไป นะฮะ ดูดอากาศของเก่าออกไปแล้วก็จะมี ช่องข้างบนนี้ฮะจะเป็นจะเป็นจะเป็นช่องที่มีลมระบายเข้ามาได้นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆให้อากาศมันถ่ายเทแล้วก็ควบคุมความชื้นบางคน บอกว่าเลี้ยงนกเนี่ยให้อากาศมันถ่ายเทเข้าใจว่าอากาศถ่ายเทอากาศถ่ายเทแต่ข้างนอกมันชื้นนกก็เป็นเข้าใจไหมฮะคือส่วนมากเราฝึกนกเนี่ยเราจะลดน้ำหนักนกนะครับนกตอนที่ลดน้ำหนักเนี่ยร่างกายจะอ่อนแอนะครับต้องบินทุกวันทำให้นกแข็งแรงนกแข็งแรงก็คือ ภูมิจะดีขึ้นก็จะไม่ค่อยติดเชื้อนะฮะแต่ถ้าสมมุติคุณเลี้ยงไว้เฉยๆคุณไม่ได้ฝึกอะไรเลย ส่วนใหญ่เนี่ย เท้าเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็น bumblefoot นะครับก็คือ เท้าเนี่ยจะโดนเล็บของตัวเองของของนกเนี่ยทิ่มเข้าไปเพราะฉะนั้นเล็บของนกเนี่ยต้องตัดบ่อยๆนะครับต้องดูเช็คว่าเล็บมันคมหรือเปล่า จะทิ่มไปในใต้ท้องเอ่อใต้ใต้เท้า ของเล็บเอ่อของของนกหรือเปล่าถ้าทิ่มเข้าไปคุณต้องรีบฆ่าเชื้อเลยแล้วก็คอนคุณต้องทำความสะอาดเรื่อยๆนะฮะ นะฮะสำหรับผมนี่สกปรกแล้วแต่ไม่เป็นไรอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะแต่ว่าทำให้มันสะอาดกว่านี้แน่นอนนะฮะ นะครับ นกทุกวันที่ออกไปบินนะฮะกลับมาต้องให้มันพักผ่อนนะครับก็คืออย่าให้มันผาดโผนเหนื่อยมาก นะครับกลับมานี่ก็คือใส่หมวกให้พักผ่อนให้นอนจนถึงเช้าค่อยเปิดหมวกอีกทีหนึ่งทุกวันนะครับ นกคุณจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับ นะครับดูแต่ละตัวนะฮะ เต้าหู้นะฮะ โอเคครับ แค่นี้ก่อนตามเบื้องต้นก็คือให้อากาศถ่ายเท นะครับใช้แอร์ควบคุมความเย็นให้อุณหภูมิต่ำลงเชื้อโรคจะได้จะได้ไม่เติบโตนะครับแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจความชื้นคุณก็ไปซื้อตัวนี้มานะฮะควบคุมความชื้น จะดูไม้ได้เลยอย่าเกินมาถึงเจ็ดสิบหรือแปดสิบนะฮะ อยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นี่กำลังดีโอเคนะครับ นะครับจำมาเลยนะครับ เชื้อรานะฮะราเนี่ย ก็คือ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ องศาเนี่ยก็คือราจะไม่เติบโตก็จะอยู่คงที่แต่ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คือราจะเติบเติบโตได้อย่างดีเชื้อรานะฮะแต่ถ้าคุณกดมา ยี่สิบเอ็ด หรือว่า สิบเก้า สิบแปด เนี่ยกำลังดีเลยนะฮะสำหรับตอนกลางคืนนะครับโอเค ขอบคุณครับ